ต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงของการมั่งคั่งด้วยการวางแผนกับสมาคมนักวางแผนการเงินไทยกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรายังคงมีเคสจากทางบ้านที่ส่งมาให้ร่วมเป้าวางแผนของเป้าหมายให้ดูนะคะว่าเป้าหมายของเขาที่วางไว้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ซึ่งวันนี้คนที่จะมาร่วมไขคดีตรงนี้ว่าเราจะสามารถทำได้สำเร็จหรือเปล่าเนี่ยได้รับเกียรติจากทางคุณตั้มค่ะ หรือว่าคุณณรงค์ศักดิ์พิริยพงศ์นักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกระแต
เจอพี่ตั้มอีกรอบแล้วนะคะ
ครับครั้งที่สอง
ครั้งนี้มาเคสจะรายละเอียดน้อยนิดนึง
<laughs> จะน้อยนิดนึงครับ
ใช่ ขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนละกันว่าเคสที่เขาส่งมามีอะไรบ้าง
ได้ครับ ได้ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เป็นเพศชายอายุ
ครับ
สามสิบห้า ปีค่ะ
ครับ
มีเงินเหลือเก็บหลังจากหักค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
ครับ
ไม่มีทั้งหนี้สิน และตอนนี้ยังไม่มีเงินเก็บด้วย
อ่าฮะ
ต้องการที่จะนำเงินไปลงทุนให้ได้ผลให้มีเงินอยู่ที่ สี่ ล้านบาทภายในระยะเวลา สาม ปี
ครับ
คำถามคือต้องลงทุนในรูปแบบไหนครับ
ใช่
เจอแบบนี้มาเป็นไงบ้างคะพี่ตั้ม
โดยเขามีข้อแม้ด้วยนะครับว่าต้องเป็นความเสี่ยงต่ำด้วยเพราะว่าเขามีภาระครอบครัวเขาเขาให้ข้อมูลแค่นี้
ค่ะ ต่ำด้วย ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับพอพอเราได้ข้อมูลแบบนี้มาเนี่ยเออจริงๆแล้วเราก็อยากจะกลับไปถามเจ้าของเคสว่าไอ้สี่ล้านที่เขาต้องการจะทำเนี่ยจะทำอะไร
ค่ะ
เพื่อเราดูความสำคัญของเป้าหมายด้วยนะครับ
อ๋อ เอาสี่ล้านไปทำอะไรต่อ
ใช่ ใช่ จะได้ดูความสำคัญว่าเป้าหมายที่คุณตั้งไว้สำคัญไหม
อืม ค่ะ
ถ้าสำคัญมากเราจะได้ดูว่าเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
อ
นะครับผืม
มอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติจะเอาสี่ล้านนี้สำหรับเป็นเงินดูแลบุตร
อ่าอันนี้สำคัญมากใช่อันนี้สำคัญมาก
อันนี้ก็สำคัญ ยิ่งเป็นเรื่องของงานเกษียณก็ยิ่งสำคัญกว่าเข้าไปอีก
สำคัญมาก แต่ถ้าสี่ล้านแค่ท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยอาจจะต้องชะลอก่อนหรือไปซื้อรถ เพิ่มอีกสักคันนึงอะไรเงี้ยอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับผม
ค่ะ อืมแล้วที่เขาบอกว่าต้องลงทุนในความเสี่ยงต่ำนี้ก็มีผลด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีผลครับเพราะว่าการที่เราจะเก็บเงินเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเดือนละห้าหมื่นก็คือเราลงทุนทุกเดือนถูกไหมครับระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างจะสั้นถ้าที่เขาบอกมานะครับค่อนข้างจะสั้นสามปีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาไปคิดดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าลงทุนทุกเดือนเดือนละห้าหมื่นแล้วหวังที่จะครบสามปีแล้วได้กลายเป็นสี่ล้านเนี่ย
ค่ะ สามปี ค่ะ
เจ้าของเคสจะต้องหาผลตอบแทนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ ต้องให้ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ครับโดยรวมพอร์ตของเขาจะต้องผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้แต่ว่าจากที่เราเคยเจอมาเรียกได้ว่าถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ยากครับโอกาสเป็นไปได้น้อยครับและมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างจะสูงมากเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้แต่โอกาสที่จะไม่ได้เลยก็มีหรือขาดทุนเยอะๆก็มีเพราะฉะนั้นโอกาสเสี่ยงมันจะค่อนข้างสูงมากเลย
ค่ะ ก็มีอยู่ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ตั้งอยู่บนความเสี่ยงที่สูงมากๆนั่นเอง
ใช่ สูงมากๆใช่ครับใช่
มันมีโอกาสจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้
ก็ได้ใช่ครับ
ซึ่งเหวี่ยงตรงนี้แรงด้วย
ใช่ซึ่งเหวี่ยงตรงนี้แรงด้วยนะครับจริงๆในการทำแผนเคสเนี่ยผมก็เลยตั้งสมมติฐานขึ้นมาโดยเอาข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือผลตอบแทนย้อนหลังของหุ้นสามัญเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบจุดสี่ศูนย์
อ๋อ
นะครับคืออันนี้ย้อนหลังสิบปีนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลก็ประมาณ
ค่ะ
ห้าจุดห้าหนึ่ง นะครับและในส่วนของเงินฝากประจำจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองจุด สามหก อันนี้ย้อนหลัง สิบ ปีนะครับ ย้อนหลัง สิบ ปี
อันนี้คือถ้าเกิดเป็นของหุ้นสิบปีย้อนหลังคือเทียบจากเซ็ตใช่ไหมคะ
อ่าเทียบจากเซ็ตครับ
ก็ดูว่าตอนนั้นเซ็ตสามารถโตขึ้นมาได้เฉลี่ยแล้วสิบปีย้อนหลัง
เท่าไหร่ เฉลี่ยแล้วมีมีมันมีขึ้นมีลงในแต่ละปีถูกไหมครับแต่พอเฉลี่ยรวม
ค่ะ
สิบ ปีแล้วเขายังบวกอยู่ สิบจุดสี่ศูนย์
แต่เคสนี้ถ้าเกิดจะทำให้ได้ที่คุณตั้มบอกไว้จำเป็นต้องหาผลตอบแทนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอบแทนห้าสิบ ใช่ครับ ซึ่งดูแล้วไม่มีเลย
โอ้ยังหาไม่ได้เลยแล้วอย่างนี้
<laughs> นะครับดูแล้วไม่มีเลย
จะทำยังไงต่อดีล่ะคะถ้าแบบนี้
ทีนี้ผมอาจจะต้องบอกว่าเจ้าของเคสว่าตอนนี้อาจจะต้องมีการปรับแผนนิดนึงนะครับอาจจะต้องดูเป้าหมายก่อนว่าจำเป็นไหมหรือต้องได้จริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถเลื่อนได้หรือว่าขยายเวลาออกไปได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อาจจะต้องปรับแผนมากขึ้นนะครับ
อ๋อจริงๆค่ะ
อ่า โดยจริงๆแล้วผมวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลมาเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับตัวเจ้าของเคสนะครับว่ามีระดับความรับความเสี่ยงได้ต่ำเพราะอันนี้เขาแจ้งมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีข้อมูลเรื่องการวางแผนภาษีด้วยนะครับไม่มีการวางแผนเกษียณการเงินการเงินว่าเกษียณยังไงก็ไม่มีบอกมานะครับความเสี่ยงที่จะเรื่องของชีวิตอุบัติเหตุก็ยังมีอยู่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง สำคัญคือเขาเป็นหัวหัวหัวใจหลักของครอบครัวนะครับก็คือเป็นคนที่หารายได้หลักครับก็แจ้งไว้แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องข้อมูลสุขภาพอย่างอื่นด้วยนะครับ
หารายได้ ค่ะ อืม
ตรงนี้อาจจะต้องปรับมาว่า สี่ ล้านบาทเนี่ยผมก็เลยลองปรับแผนดูนะครับถ้าสมมุติว่าเขาลงทุนในหุ้นสามัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ห้าหมื่น ทุกครั้งก็ไปซื้อหุ้นสามัญ ห้าหมื่น ทุกครั้งก็ไปซื้อหุ้นสามัญอาจจะซื้อในรูปแบบไปซื้อหุ้นเองหรือจะซื้อในรูปแบบของกองทุนรวมหุ้นก็ได้นะครับทั้งสองแบบเลย
หรือ กองทุน ค่ะ อ่า
นะครับ ก็ตรงนี้จะใช้เวลาจริงๆจากผลตอบแทน สิบจุดสี่ศูนย์ ต่อปีเนี่ยจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นจากเดิม สาม ปีเป็น ห้า ปี หนึ่ง เดือนโดยประมาณ
อ๋อ
หรือถ้าคิดเป็นตัวเลขก็ ห้าจุดศูนย์แปด
คือถ้าเธอทำไปเรื่อยๆต้องบอกว่าเป็นประจำทุกเดือนนะ
นะครับ ฝากทุกเดือนเข้ากองทุนหุ้นเดือนละ
ทุกเดือน ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นไป
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นไปเรื่อยๆ
โดยที่เรามองว่าผลตอบแทนเนี่ยน่าจะอยู่เฉลี่ยประมาณ สิบจุดสี่เจ็ดสิบสี่
สี่สิบจุดสี่ศูนย์ครับคือเฉลี่ยของเก่าเราเอาข้อมูลเก่ามาวางอ่า
สี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี ค่ะ ต้องใช้ระยะเวลาในการ
ห้าปี
ถึงจะได้ สี่ ล้านบาท
สี่ล้านบาทใช่ครับ
อันนี้คือเสี่ยงสูงสุดแล้วนะ
เสี่ยงสูงสุดที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้อ่านะครับที่มีในตลาดนี่คือแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้ไปลงต่างประเทศหรืออะไรเพิ่มนะครับ
หุ้นอย่างเดียวเลย ค่ะ แต่ถ้าเกิดที่เขาเลือกมาเขาเลือกเป็นความเสี่ยงต่ำนี่คะ
ใช่ครับพอเลือกเป็นความเสี่ยงต่ำปุ๊บผมก็เลยมาทำแบบความเสี่ยงต่ำให้ดูด้วยนะครับคือลงทุนในแบบฝากประจำเลยผลตอบแทนฝากประจำอย่างเดียวนะครับซึ่งเฉลี่ยก็อยู่ที่
ค่ะ
สองจุดสามหก ตรงเนี้ยถ้าใช้ฝากประจำเดียวจะใช้เวลาถึง หก ปี กับประมาณ สามถึงสี่ เดือน
แต่งี้แอบจริงๆแต่ก็แอบบอกเหมือนกันแล้วกันว่าถ้าเกิดเทียบเป็นสิบปีเนี่ยต้องอย่าลืมว่าช่วงปีที่หนึ่ง
ครับ
สอง สามแรกๆเนี่ยยังอยู่ภาวะดอกเบี้ยที่ยังโอเคนะคะ
อ่า อ่า ใช่ใช่ยังโอเคสิบปีย้อนหลังเรายังโอเคถูกไหมครับแต่พอช่วงหลังนี่โอ้โหยิ่งหนักเลยยิ่งตอนเนี้ยโอ้โหโอกาสที่จะได้จริงๆอาจจะไม่ไม่ใช่หกปีแล้วอาจจะ
ใช่ แต่ณตอนนี้ อาจจะไม่ถึง ใช่
สิบปีเลยก็ได้กว่าจะได้จริงๆเพราะว่าตอนนี้ดอกฝากประจำตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองหรือหนึ่งกว่าเองนะครับสำหรับฝากประจำก็น้อยกว่าตรงนี้ซะอีก
ใช่ค่ะ อ๋อ ก็อาจต้องใช้ระยะเวลาในการ
ใช่ยาวขึ้นอีก
เก็บออมขึ้นอีกนิดนึงแต่จริงๆมีข้อมูลเมื่อกี้ที่อยากให้คุณตั้มอธิบายเพิ่มหน่อยค่ะคือเมื่อกี้ที่บอกว่าสรุปภาพรวมของข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงข้อมูลเรื่องของการวางแผนการเงินวางแผนภาษีเรื่องของประกันสุขภาพประกันชีวิตแล้วก็เรื่องของทุพพลภาพ
นะครับ ครับ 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 ครับ
การดูแลพวกนี้เป็นข้อมูลพวกนี้ควรจะต้องส่งมาให้เราดูด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ครับควรจะต้องอย่างยิ่งครับเพราะเนี้ยเป็นเรื่องของสำคัญเลยเพราะคนเราส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าพอมีเงินปุ๊บไปลงทุนเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดความเข้าใจที่ถูกต้องคือพอเรามีเงินปุ๊บสิ่งแรกคือเราต้องทำการปกป้องเงินรายได้ของเราก่อน
ปกป้องความมั่งคั่งของเรา
ใช่ปกป้องความมั่งคั่งของเราก่อนเราถึงจะเริ่มไปลงทุน
อืม
นั่นเป็น step เป็นสามเหลี่ยมแห่งความมั่งคั่งสามเหลี่ยมแรกก็คือเราหารายได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ตัวที่สองก็คือปกป้องอันที่สามก็คือลงทุน
ก็คือสร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นไป
อ่าใช่สร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นไปเพราะฉะนั้นความสำคัญของประกันน่ะมีแน่นอนนะครับคือต้องมีแต่ต้องดูว่าเฮ้ยเรามีความเสี่ยงแค่ไหนและสามารถโอนความเสี่ยงเหล่านั้นให้บริษัทประกันได้แค่ไหนและอันไหนที่เราพอที่จะรับไว้เองได้
ค่ะ นี่ถึงเป็นที่มาที่คุณตั้มพูดตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเกิดเขาบอกถึงเป้าหมายมาให้ชัดเจนเนี่ยบวกกับข้อมูลพื้นฐานต่างๆเรื่องของประกันชีวิตหรือว่าสุขภาพความเจ็บป่วยต่างๆมันก็สามารถประเมินได้ว่าเงินก้อนนี้เอาไปใช้ถูกวัตถุประสงค์แล้วหรือยัง
นะครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคงั้นกลับมาต่อของเรื่องเราค่ะสรุปแล้วคือถ้าเกิด
ครับผม สรุปแล้ว <laughs> ถ้าเกิดว่าลงทุนในเสี่ยงก็เสี่ยงไปถ้าลงต่ำอย่างเดียวก็ช้าไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปการปรับพอร์ตให้ให้กับเขานะครับก็คือปรับพอร์ตเป็นแบบที่มีความเสี่ยงปานกลางนะครับระดับปานกลางคือสูงจากของเดิมของเขานิดนึงนะครับโดยลงทุนหุ้นอยู่ที่
ค่ะ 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 อืม
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นพันธบัตร
ค่ะ
สามสิบห้า แล้วก็เป็นเงินฝากอยู่ที่ สิบ
อืม
นะครับโดยพอร์ตเนี้ยที่ประมาณตรงเนี้ยอาจจะใช้วิธีลงทุนเองก็ได้นะครับหรือจะใช้วิธีเลือกกองทุนรวมก็ได้กองทุนแบบผสมก็มี
ค่ะ อ๋อ
นะครับที่สัดส่วนคล้ายๆแบบนี้มีอยู่นะครับก็ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
ตัวของกองทุนนี่หมายถึงว่าเลือกกองทุนที่มีนโยบายการลงทุน
ทุนแบบยืดหยุ่นเขาใช้คำว่ายืดหยุ่นแบบผสมคือมีหลายๆมีทั้งหุ้นมีทั้งตราสารหนี้มีทั้งพันธบัตรอะไรเงี้ยอยู่รวมๆกันซึ่งแต่ละกองทุนเขาก็จะบอกด้วยว่าเขาลงทุนในหุ้นเท่าไหร่นะแล้วก็แบบไหนอ่าใช่
เป็นผสม อ๋อ สัดส่วนเท่าไหร่ หรือถ้าเกิดเราเลือกเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์กองทุนที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือลงทุนในมันนี่มาร์เก็ต
ครับ ครับ ได้ก็คือเรามีหลายๆกองสมมติผมมีสามกองเหมือนกันแต่ก็เป็นกองแต่ละเฉพาะของเขาโดยที่เงินรวมแล้วก็อยู่ประมาณนี้ในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เท่านี้
ได้เหมือนกัน ค่ะ อืม หรือจะเลือกเป็นกองเดียวลงทุนตามสัดส่วนนี้ก็ได้
ใช่ ใช่ครับได้ทั้งสองอย่าง
อันนี้เรียกว่าเป็นการจัดสัดส่วนผลตอบแทนออกมาให้ผสมผสานใช่ไหมคะ
ครับเขาเรียกว่าการกระจายการลงทุนแล้วกันนะครับอย่างเงี้ยการ
ค่ะ
asset allocation นะครับประมาณนี้
อืม อ่าอันนี้
นะครับ ก็อย่างเงี้ยพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราฝาก
ค่ะ
ห้าหมื่น เข้าไปในพอร์ตตัวนี้ทุกเดือนทุกเดือนเข้าไปนะครับระยะเวลาที่ใช้ก็จะประมาณห้าปีกับสี่เดือน
เฮ้ยนี่เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะตอนแรกที่เราลงทุนเฉพาะหุ้น
อ่า ครับ
อย่างเดียวเลยแบบเสี่ยงสูงเลยเนี่ยห้าปีหนึ่งเดือน
ครับ ใช่ ใช่
อันนี้ห้าปีสี่เดือน
ห้าปีสี่เดือน
ห่างกันสามเดือนเอง
ห่างกัน สามสี่ เดือนเอง
อ๋อแต่ความเสี่ยงลดลงมาแล้ว
นะครับ แต่ความเสี่ยงลดลงมาครับจากเดิมที่เสี่ยงสูงมากก็ลดลงมาอยู่ระดับปานกลาง
อ๋อ
อันนี้ก็ช่วยได้นะครับระยะเวลาก็ไม่ต้องรอนานเกินไป
อืมอืม
นะครับก็อยากจะบอกเจ้าของคิดว่าถ้าจะดูเป้าหมายจริงๆนะครับเป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมเลยนะครับหนึ่งคุณต้องพิจารณาระดับความสำคัญของเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเงินที่เราจะเก็บหรือเงินที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยมีความสำคัญแค่ไหน
อืม
เพราะความสำคัญของเป้าหมายจะมีผลอย่างยิ่งต่อการวางแผนการเงินนะครับทำให้เราช่วยวางแผนได้ได้ถูกต้องได้เหมาะสมกับคุณมากขึ้นอันที่สองคือระยะเวลาของเป้าหมาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องชัดเจนนะครับแล้วก็ในเรื่องของอื่นๆพอเวลาเราพิจารณาพวกนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาพิจารณาสัดส่วนการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมายของคุณได้ถูกต้องมากขึ้น
อืม
นะครับ
เวลาที่คุณตั้มจะต้องมีเคสต่างๆมาปรึกษาแบบนี้ค่ะ
ครับ
ข้อมูลพื้นฐานที่เราควรจะให้กับนักวางแผนการเงินเลยเนี่ย ลองไกด์ได้ไหมคะว่ามันควรจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้าง
จริงๆนะก็จะเป็นข้อมูลสินทรัพย์ของตัวเองคืองบดุลของตัวเองคืองบดุลส่วนบุคคลนะครับอันนี้มีสินทรัพย์อะไรบ้างมีหนี้สินอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีส่วนเจ้าของหรือว่าส่วนของตัวเองเท่าไหร่บ้างอันนี้คืองบอันแรกอันที่สองก็คือรายรับรายจ่ายอาจจะเป็นย้อนหลังสักปีหนึ่งก็ได้นะครับปีที่ผ่านมารายรับรายจ่ายมีอะไรบ้างหลักๆที่สำคัญนะครับก็คือมีงบดุลงบรายรับรายจ่ายนะครับสองตัวแล้วก็ส่วนอีกอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นอันนี้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับข้อมูลส่วนที่สองคือข้อมูลเชิงคุณภาพ
อืม
คุณภาพเนี่ยอาจจะต้องดูละคุณพ่อคุณแม่
ประวัติครอบครัวใช่ไหมคะ
สุขภาพดีไหมประวัติครอบครัวเป็นยังไงบ้างคุณลูกอายุเท่าไหร่ภรรยาอายุเท่าไหร่
อืม
มีประวัติครอบครัวโดยพื้นฐานทั้งสองฝั่งเป็นยังไงบ้างนะครับประวัติเจ็บป่วยอะไรเงี้ยและก็ส่วนตัวตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรบ้างข้อสำคัญคือชอบหรือไม่ชอบอะไรบ้างในเรื่องของการลงทุนอันนี้สำคัญนะครับเขาจะเรียกว่าข้อจำกัดในการลงทุน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับว่าอ๋อพี่ไม่ชอบเล่นหุ้นเลยอ่าอย่างเงี้ยืผมก็ได้รู้แล้วว่าพี่ไม่เล่นหุ้นหรือพี่เล่นหุ้นได้บ้างแต่ไม่เยอะนะเอาแค่ครึ่งเดียวอะไรเงี้ยผมก็ได้รู้ว่าเอ้ยการวางแผนการเงินครั้งเนี้ยจะต้องไม่เล่นหุ้นเยอะนะตามที่พี่เขาบอกนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องที่เราจะไม่ค่อยได้รับกันก็คือรายได้ที่ชัดๆอ่ะส่วนใหญ่
อ ม อืม ค่ะ <laughs>
ลูกค้าจะไม่ค่อยบอกนะครับลูกค้าจะไม่ค่อยบอกจริงๆก็อยากจะบอกว่าบอกมาเลยครับไม่เป็นไรเพราะนักวางแผนการเงินทุกคนนะครับรักษาความรักลูกค้ายิ่งชีพ
อืม
<laughs> นะครับไม่ไม่เปิดเผยใช่ใช่ยิ่งข้อมูลของคุณเยอะเท่าไหร่วางแผนการเงินฉบับนี้ก็จะมีประสิทธิภาพสำหรับคุณมากเท่านั้น
มันเป็นผลดีกับคุณแน่ๆอ่า
คือเพื่อตัวคุณเองไม่ใช่เพื่อผม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแค่นั้นเอง
ถ้าเกิดอย่างเคสนี้ที่ส่งมา ถ้าต้องให้วิเคราะห์เขาควรจะต้องส่งข้อมูลอะไรมาให้เพิ่มบ้างคะ
ครับ จริงๆก็อยากเป็นข้อมูลเกี่ยวกับรายได้และรายจ่ายแล้วก็งบดุลส่วนบุคคลนะครับอันนี้คือเขาไม่มีมาเลยนะครับก็อยากรู้ว่า
ค่ะ ใช่มีเป้าหมายอย่างเดียวเลย
มีเป้าหมายอย่างเดียวแล้วไอ้ที่บอกว่าเหลือ ห้าหมื่น เนี่ยจริงๆเขาเหลือมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อ๋อแต่มีแอบบอกไว้ว่าไม่เคยเก็บเงินมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ อ่ะใช่ก็แล้วแล้วห้าหมื่นที่ได้เหลือทุกเดือนไปไหนที่บอกจะมาลงทุนกับผมแล้วไปไหน
อืม ต้องหานี่มาเฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นข้อสำคัญจริงๆ
ใช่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 แล้วไปไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องถามเขาว่าเอ้ยแล้วห้าหมื่นล่ะที่ที่ที่พี่บอกว่าเหลือให้ผมอะแล้วก่อนหน้านี้
ใช่ มันหายไปไหน
หายไปไหน
หรือถ้าเกิดเพิ่งเคยได้มันจะเป็นรายได้ที่ประจำไปเรื่อยๆหรือเปล่า
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่จะเรื่อยๆหรือเปล่าเราได้รู้ว่าแหล่งที่มารายได้จริงเนี่ยมันแน่นอนหรือไม่แน่นอน
ค่ะ
คือทำเป็นอาชีพประจำเป็นเงินเดือนอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยก็มีความไว้ใจได้ส่วนหนึ่งว่าเป็นเงินแต่ถ้าเป็นงานแบบประเภทออกอีเวนต์หรืองานแบบรับจ้างชั่วคราวเป็นฟรีแลนซ์อันนี้เราอาจจะต้องมาพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยมีความเสี่ยงมากขึ้นห้าหมื่นอาจจะไปเอาทั้งหมดไม่ได้
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะต้องมาพิจารณาในส่วนของสำรองเผื่อฉุกเฉินเพิ่มไหมอะไรเงี้ยเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วย
อ๋อ
นะครับ
เพราะว่าจริงๆยอมรับเลยว่าตอนแรกที่ได้เคสนี้มา ก็แอบแบบว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ข้อมูลจะครบไหม
ครับ
คือถามว่าทำได้ไหมผู้พี่ทำได้
ทำได้ครับ
แต่มันอาจจะไม่ตรง
ไม่ตรงแน่นอน
ทั้งหมด
ครับ
มันเป็นการตั้งสมมติฐานมาให้เขา
ใช่ครับ
ถ้าเกิดดูจากเคสนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่เรื่องของงบดุลรายรับรายจ่ายข้อมูลเชิงคุณภาพต่างๆส่งเพิ่มเข้ามาเถอะ
ครับ ครับอยากให้ส่งเพิ่มเข้ามาครับ
จะได้ประ <laughs> จะได้วางแผนได้ดีกว่านี้
ผมพวกผมทุกคนพร้อมพร้อมช่วยนะครับพร้อมช่วยนะครับพร้อมช่วยอยากอยากช่วยจริงๆอยากให้คนไทยมีความรู้ด้านการเงินเยอะๆนะครับเพราะว่าประเทศอื่นเขาไปกันเยอะแล้ว
อืม โอเค
<laughs> เราก็ต้องช่วยกันนะครับเราช่วยกัน
<laughs> เพื่อให้สามเหลี่ยมสู่ความมั่งคั่งของเราเนี่ยมันเติมเต็มได้จริงๆเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคได้กลับมาเคสนี้ต่อค่ะสรุปแล้วเคสนี้
สรุปแล้วนะครับ
เป้าหมายที่เขาวางไว้
เป้าหมายที่เขาวางไว้นะครับ
ค่ะ
ก็คือสรุปแล้วว่าเป้าหมายเงินเก็บสี่ล้านในเวลาสามปีนี้อาจจะทำไม่ได้นะครับอาจจะต้องเพิ่มเติมระยะเวลามากขึ้นโดยการจัดส่วนลงทุนในหุ้นสามัญ
ค่ะ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพันธบัตร
ค่ะ
สามสิบห้า เงินฝาก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถเลือกลงทุนเองก็ได้หรือจัดสรรแบบกองทุนรวมก็ได้นะครับโดยจะใช้เวลาในการบรรลุเป้าหมายประมาณห้าปีสี่เดือนครับ
ก็คือ ยืดเวลาออกไปหน่อยเนาะ
ยืดเวลาอีกไป
อย่ารั้งตัวเองใช่อีกสองปีกว่าๆแต่อย่างที่บอกไปถ้าเกิดบอกมาให้ชัดเจนกว่านี้เราจะได้หาได้ว่าเป้าหมายของคุณมันสำคัญแค่ไหนมันสามารถยืดระยะเวลาได้หรือเปล่าหรือจะได้เพิ่มช่องทางอื่นๆได้ไหมเพราะเรื่องของการเก็บออมมันไม่ใช่เรื่องของเป้าหมายมันไม่ใช่แค่เรื่องของระยะเวลาเท่านั้นใช่ไหมคะ
อีกสองปีใช่ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดเรามีค่าใช้จ่ายถ้าเกิดมาทำให้ดูอย่างชัดเจนเนี่ยก็สามารถแจกแจงออกมาได้ด้วยว่าอะไรสำคัญอะไรลดได้ไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้อยากขอเป็นความรู้หน่อยค่ะคือถ้าเกิดเรามองถึงสถานการณ์ปัจจุบันค่ะพี่ตั้มเรื่องของการลงทุนเนี่ยเราสามารถลงทุนอย่างเนี้ยที่บอกว่าเป็นหุ้นสามัญ
ครับ ครับ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์พันธบัตรเงินฝากเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้มันมีเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ใช่ครับ
เราต้องจัดสรรเรื่องสัดส่วนพวกนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆการลงทุนต่างประเทศเป็นข้อดีเลยนะครับคือมันเปิดโอกาสให้นักลงทุนที่อยู่ในไทยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผลตอบแทนรวมของต่างประเทศเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับภาวะแต่ละประเทศนั้นบางประเทศตอนนี้ที่บอกว่าเศรษฐกิจเราไม่ดีแต่บางประเทศกำลังเริ่มบูมกำลังเริ่มขึ้นอย่างเงี้ยกำลังเริ่มดีอย่างเงี้ยถ้าเรามีโอกาสได้เอาเงินเราไปลงทุนที่เขาเราก็ทำให้ผลตอบแทนแทนที่เราจะอยู่ในประเทศอย่างเดียวก็ไปงอกเงยข้างนอกด้วยแต่ข้อควรระวังนะครับเวลาเราไปลงทุนต่างประเทศหนึ่งละที่เราต้องกลัวแน่ๆคือเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ว่าตรงเนี้ยเขามีการป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าไม่ป้องกันเลยอันนี้เราต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะ
เสียงมากด้วยนะคะ
ใช่เสี่ยงมากด้วยครับเพราะว่าค่าเงินนี้เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน
ค่ะ
นะครับเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงทุกวันก็อันนี้เป็นอย่างที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือเราต้องไปดูว่ากองทุนหรือถ้าเราไปลงลักษณะในกองทุนรวมต่างประเทศเนี่ยเราต้องดูว่ากองทุนแม่เขาเป็นใคร
อ
และผลตอบืแทนย้อนหลังของเขาเป็นใครอันนี้แต่อันนี้มีข้อมูลนะครับมีข้อมูลจากเว็บไซต์
ม
Bloomberg จากเว็บไซต์อื่นๆก็สามารถศึกษาได้ว่ากองทุนแม่ตัวหลักของเขาเป็นใครเพราะเวลาเราลงต่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะอาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับ
แล้วถ้าเกิดข้อมูลเปิดเผยไม่หมดก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันจะได้กลับมาดูว่าเอ๊ะกองทุนนี้อาจจะต้องวางไว้ก่อนนะไปดูอันอื่นต่อแทน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย คือผลตอบแทนอาจจะเยอะขึ้น
ค่ะ
แต่แน่นอนคุณก็ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มขึ้นด้วย
ที่ถามอย่างเงี้ยเพราะว่าเคสเนี้ยอายุสามสิบห้าแต่เขาบอกเลยว่าเขาไม่ลงทุนในเสี่ยงสูงเออ
ครับ ใช่
อยากขอไปลงทุนในเสี่ยงความเสี่ยงต่ำถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยคนที่อายุสามสิบห้ากับระยะเวลาแล้วเขาจะเกษียณหกสิบปีอะค่ะเขาควรจะต้องเพิ่มสัดส่วนการลงทุนให้มันเสี่ยงเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ จริงๆ ถ้าโดยตามเกณฑ์อายุแล้วจริงๆนะครับ เขาจะเป็นคนที่ยังรับความเสี่ยงได้ เพราะอายุแค่ สามสิบห้า เอง ยังไม่แก่เลยครับ
เหลืออีกตั้งยี่สิบห้าปี
<laughs> ยังไม่แก่เลยครับยังไม่แก่เลยยังรับความเสี่ยงได้
ใช่ไหมคะถ้าตั้งเป้าเกษียณหกสิบเนี่ยอีกยี่สิบห้าปีเลยนะ
ใช่ยังสบายครับ ยังสามารถหารายได้เพิ่มได้อีก แล้วก็มีระยะเวลาที่จะลงทุนเพิ่มความเสี่ยงตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
บางทีก็อาจจะกังวลว่า เฮ้ย มีภาระครอบครัว อันนี้เราสามารถโอนความเสี่ยงออกได้ครับ โดยใช้ประกัน
อืม อ๋อ
ในเป็นตัวช่วย โอเคไหมครับก็สามารถเราเราที่จะย้ายตัวเองออกไปได้ไง
โอเคค่ะ <laughs>
ว่า เอ้ย ตรงเนี้ย แล้วก็เอาเงินเสี้ยวส่วนที่เหลือจากการทำตรงเนี้ยไปลงทุนให้เต็มที่
อืมก็ช่วยกระจายความเสี่ยงของเราไปได้ไม่จำเป็นว่าต้องแบกรับความเสี่ยงไว้ที่ตัวเราคนเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดอย่างเคสนี้เริ่มต้นสามสิบห้าถ้าเขาจะต้องเพิ่มสัดส่วนไปเรื่อยๆเนี่ยตัวสัดส่วนของการลงทุนเขาก็สามารถขยับได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ เวลาก็จะเร็วขึ้นด้วยในการลงทุน
อ๋อแต่ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติม
ใช่ครับ
ตัวของหุ้นต่างๆ
ครับถ้าให้ดีก็อาจจะหาข้อมูลเข้ามาเพิ่ม แล้วเดี๋ยวผมทำให้อีกทีก็ได้
อีกทีหนึ่ง <laughs> ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทางคุณตั้มมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ด้วย
ได้ครับ <laughs> ยินดี ได้ครับ ได้ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำหรับเคสวันนี้นะคะเป็นหนึ่งตัวอย่างที่เราอยากจะรณรงค์ให้ทุกๆคนเนี่ยส่งข้อมูลมาให้กับทางรายการแบบละเอียดหน่อยแล้วกันนะคะหากใครที่พอมีเวลาอยู่เนี่ยลอง list เริ่มตั้งแต่เรื่องของการจดรายรับรายจ่ายเลยค่ะจะได้รู้ว่ารายจ่ายของเราในแต่ละวันรวมออกมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยตรงไหนบ้างที่น่าสนใจบางครั้งข้อมูลที่เรามองว่ามันไม่มีความสำคัญแต่พอถ้าเกิดมาถึงมือของพี่ๆจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยแล้วข้อมูลตรงนั้นสำคัญทุกอย่างจริงๆนะคะอย่างวันนี้น่าเสียดายจริงๆที่ข้อมูลอาจจะน้อยลงไปหน่อยถ้าเกิดยังไงดูรายการวันนี้อยู่อย่าลืมส่งข้อมูลกลับมาอีกทีนึงนะคะจะได้ให้วางแผนได้อย่างตรงจุดมันจะเป็นเรื่องของรายรับรายจ่ายข้อมูลเชิงคุณภาพต่างๆทางสุขภาพร่างกายของเราแล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัวที่อยู่แวดล้อมเราด้วยเพราะว่าตรงจุดนี้ถือว่าสำคัญมากอย่างที่บอกไปเส้นทางสู่ความมั่งคั่งไม่ใช่เพียงแค่วิธีการลงทุนเท่านั้นแต่มันคือเรื่องของการปกป้องความมั่งคั่งสำหรับทุกคนด้วยนะคะอย่าลืมค่ะหากใครสนใจส่งข้อมูลเคสต่างๆมาได้นะคะมาที่อีเมล เอ็ม ซี ดอท สมาร์ทมันนี่ แอท จีเมล ดอท คอม ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครฟังเคสนี้แล้วฟังไม่ทันบางช่วงบางตอนยังไงสามารถติดตามชมย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ของ Money Channel ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แชนแนล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆค่ะพิมพ์ในช่องทางของ Facebook ก็ได้ slash ว่า Money Channel ได้เลยก็จะเจอเหมือนกันนะคะแต่วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วจริงๆต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากทาง Fly Now จากสยามพารากอนนั่นเองค่ะและวันนี้ดิฉันและขอทีมงานต้องขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ